โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร โรงเรียนคุณภาพของชุมชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ผู้อำนวยการ นายก้านแก้วพันอิน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายสมนึกบุญปัญญา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้กรอบแนวคิดของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง นายสุริพาสศรีหวงศ์ Smart Student นักเรียนฉลาดรู้ เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ผู้บริหารมืออาชีพ ครูและบุคลากรมีทักษะการใช้สื่อที่ทันสมัย จัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Project Approach เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ มีทักษะกระบวนการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีภูมิคุ้มกัน อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนแม่เหล็กในโครงการยุบรวมเลิกสถานศึกษาขนาดเล็ก เพื่อแก้ปัญหาการบริหารจัดการทรัพยากรและบุคลากร ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ เข้าเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม Project Approach เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถนำนักเรียนมาเรียนรวม และยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งระบบแบบบูรณาการ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแก่ผู้ปกครองและชุมชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้สถานศึกษาต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้ทันต่อสถานการณ์ กระทรวงศึกษาธิการโดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดอกเตอร์อัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ให้นโยบายในการจัดการศึกษาช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเน้นความปลอดภัยของผู้เรียน การใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม กระบวนการศึกษาที่เน้นให้เด็กมีกระบวนการคิด มีทักษะในการปรับตัวที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษอย่างเคร่งครัด และปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้ม ในการปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้เรียน บุคลากรในโรงเรียนและชุมชน ได้นำเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน AccuLearn การจัดการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยได้รับการอบรมพัฒนาบุคลากรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้นำมาจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมดำเนินการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ได้ตามปกติ ตลอดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการเตรียมความพร้อมสำหรับภาคเรียนที่สอง ผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครบทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ฉีดวัคซีนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้า ผู้ปกครองนักเรียนฉีดวัคซีนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบ เมื่อทำการเปิดเรียนออนไซต์ ได้ปฏิบัติตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษอย่างเคร่งครัด ทำให้นักเรียนมีความปลอดภัยสูง และสามารถจัดการเรียนแบบออนไซต์ได้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร ผู้อำนวยการครูและบุคลากรทุกท่าน เครือข่ายทางการศึกษาชุมชน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ที่มีนวัตกรรมการศึกษาที่พัฒนาก้าวหน้าในทุกๆด้าน มีกระบวนการเรียนรู้ที่ทันสมัย และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพัฒนาเยาวชนของไทย ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามนโยบายการจัดการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดทุกประการ